สวัสดีจ้าพี่น้อง รถผู้ใดเนาะมาบ้านสาวจ่อยบาดนี่ FC บ่นี่ FC มาแล้ว
FC มาบ่เฮ้ย โอ้ ไปแม่ไปต้อนรับ FC นะ
FC มาบ่นี่
มา FC ไป ไปต้อนรับ FC ไปแม่
จ้า สวัสดีจ้า อ้าว รถสูง สวัสดีจ้า
FC มาสวัสดี
แดง แดง
บ่ต้องเลย
เอารถอันนี้มาจิ
สบายดี
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สบายดีจ้า เชิญค่ะ เชิญนั่งเลย บ้านเฮาเอง
ตามสบายเลยจ้ะ บ่กัดหรอกค่ะ
เชิญบ่เชิญ เฮาเชิญเอง
แดงแดงดำดำ สวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับ หน้าเร็ว สวัสดีครับ มา
FC ไปซื้อสั่งมาต้อนรับ
มาเอาเลยลูก โอ้ พิซซ่า
ลูกหน่อยๆ ตะกี้น่ะ คือใหญ่เร็ว
เฮ้ ใหญ่แล้ว
อย่าดื้อ
สบายดีครับยังอ่ะ
พิซซ่า สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หน้าเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
อันนี้พี่ชายหนู
พิซซ่า พี่น้อง
อันนี้พี่สะใภ้
สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ไอ้เขยของชาย
อ๋อ
หยุดเลย ไป ฝรั่ง
แกงหน่อไม้พอดีเลย กำลังร้อนๆ อยู่
นั่ง นั่งลูกได้ แขกนั่งได้ บัดนี้เจ้าเฮือนลงมานั่งได้
เจ้าเฮือนยืนเอา
ลูก
ตามสบายเลยจ้า แขกนั่งทางใดก็เลือกเอาเด้อ มันอุตส่าห์ไปหาซื้อโต๊ะซื้อตั่งมานั่งแล้ว
ซื้อเมื่อวานนี้ว่า 20 บาท
ซื้อมาให้แขกแม่เพิ่นเลย
อันเดียว
เอาลูกแม่ผู้บ่มีแขกบ่มี 20
20
20
โอ้ ร้าน 20 แต่อึดเนี่ย
เขาบ่มีแขกมาเฮือนจะไปซื้อไปผู้ใดนั่ง
นั่งในรถลูกกันเลยนะ
อย่างน้อพี่น้องเอ้ย อันนี้พิซซ่า FC เพิ่นซื้อมาให้น้องโชค พิซซ่า
หน้าหยัง
หน้าหยังอันนี้ หน้าสับปะรด
เมื่อเลย
สับปะรดไส้กรอก พิซซ่าหน้าสับปะรดจ้า
เบิ่ง
FC เพิ่นซื้อมาฝากพี่น้องเอ้ย ให้น้องโชค
FC มาแต่ไสน่ะ
มาแต่
ระยอง ระยอง
ระยองชลพุ้นละจ้ะ
ปลามันก็ไม่
หยังอันนี้
นี่ก็ข้าวโพดคั่ว บ้านเฮาเอิ้นมักสมมักสลีคั่วแล้วบ้านเฮา
ข้าวโพดขั่ว ข้าวโพดขั่ว
ใต้ก็เอิ้นแต่ว่า
ข้าวโพดขั่ว
ฟักทองฟักทองฟักทอง
น้องโซ่
โอ้ยฮ้อนดีพี่น้องป้องไปเอ้ย
อะไร นี่
FC
นี่
ซื้อมาให้ ขอบคุณ FC บ่
อ่ะ
ข้าวไม่ใส่
ไอซีวีซี
FC ซื้อพิซซ่ามาให้อันนี้หนายังน้อยนี่เบิ่งดูมาเบิ่ง อู้ว้าว
น่า เออนะกุ้ง
หน้ากุ้ง แล้วก็ปูอัด โอ้
ก็น่าอะไรนะ
น่าอร่อยมากเลย
ก็น่าอะไรนะ
น่าอร่อยครับ
โอ้
จะเข้าไปอีกเดี๋ยวสอน
เนี่ยไปซื้อ
ตี 5แล้วเดี๋ยวสอนเราไลฟ์สด
เอามาตั้ง
เข้าตอนแรง
บ่
ตั้งให้คนนั่งเรียกกัน
นั่งเลยนั่งเตียงก็ได้
กุ้งบ่
โอ้ยเตียงฮัก
โซ่ให้แม่
บ่ฮักบ่ฮัก
แต่เป็นโซ่แล้วก็แม่ค่ะ
ว่ามันสิไปฮักว่า
เจ้าระวังเด้อเดี๋ยว FC เพิ่นสิไปหาเจ้าได้
มารถ
มาโลดแต่ว่าสิแหละมาโลดข่อยบ่มีหยังแต่ว่าสิแหละมาโลดซื้อหยังก็มาซื้อโลดเด้อแต่ว่าสิแหละข่อยบ่มีหยัง
กลัวจม
อันนี้นะคะมาโลดเข้ามา
ตอนแรกนะ ไม่จมนะครับกระบะไม่จม
ไม่จม
เข้า
โจม
พอรถเที่ยวบ่อย
แต่เพิ่งมาตั้งแต่หึงนะแต่ยังไม่ได้คอมเมนต์
เที่ยวจับกุ้งบ่อยมันเลยเป็นหลุมหมดอะ
เพิ่งเราแต่ยังไม่ได้คอมเมนต์
ไป